สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหลังห้านบ้างนะฮะ คือตอนนี้ทุกๆคนนี่คืออยู่ในสภาพเดียวกันคือ หนาว แล้วก็หนาวมากๆนะครับ นี่ ไม่ค่อยหนาวเลยใช่ไหม ไม่หนาวเลยใช่ป่ะ
หนาวค่ะ
ทำไมแต่งตัวเสร็จเร็วจัง
standby ค่ะ
อ๋อ standby โอ้ไม่
หนูแต่งหน้าเร็วเพราะว่าวันนี้ ตอนแรกเขาบอกว่าจะไหว้พระ รีบอาบน้ำกินข้าวทำกิจวัตรตัวเองเรียบร้อย
พูดไม่เก่งแต่ว่าเรื่อง
ก็รีบแต่งหน้าเลย
ดำเนินชีวิตถือว่าสุดยอดนะครับเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ในงานนี้
แล้วที่นี่เพิ่นเลยเลื่อนเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าปาบอกไม่เพลงของน้องอุ๋งอิงค่ะ
เอาตัวแทนจากกรุงเทพอีกสักหนึ่งคนครับผม
อ๋ออันนี้ก็ซ้ อมเพลงใหม่ด้วย
ใช่มีพ็อปใหม่มาพ็อปใหม่เพลงหอบฝันหลังห้านนั่นแหละแต่ว่าเอิ้นฮักกีฬาหน่อยนั่นนางเอกหน่อยนั่นคือ10หลัง18ค่ะ
อืม
คู่เป็นกระสิเฮ็ดโชว์ใหม่ชุดใหม่
อืม ก็เลยพร้อม ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน แล้วก็ไม่หนาวด้วย
หนาวคือกัน
ทำไมต้องกอดอดด้วย คุยก็ต้องแบบมีมารยาทคุยเออ
เอ้ยขอโทษค่ะ หนาวไหมคะ
<laughs>
นครพนมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบใช่ไหม
เอา
มันหนาวนะครับเมื่อกี้แซวน้อง
ก็ขอบคุณทางด้านคุณแม่สามีและก็ทางคุณป้าครับทุกอย่างที่มา
ขนาดผมยังทนไม่ไหวเลยเนี่ยต้องเอาผ้ามาห่มเลย
ทำบุญกฐินในวันนี้ครับเสียงดังๆนะเจ้าภาพเลยนะพี่น้องเด้
ช่องไหนเดี๋ยวจะไปติดตาม
ดีเลิศประเสริฐศรี
อ ขอบคุณครับ
ดีเลิศประเสริฐศรี
ใช่ใช่
ขอบคุณผู้ชมตอนนี้จะให้กับทางด้านเจ้าภาพและก็ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ
เหลือไว้แต่ผู้ใหญ่ประดิษฐ์ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่หาน้องชายเราบ้าง
ครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับดังๆก็จะมากนะครับ
น้องชายวันนี้ติดประตูนั่นทิศอ้าวใครมาด้วยวันนี้
ครับ
โอ้โห ใครมาด้วย สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะกล้องดิ เออ สวัสดีพี่ออสแล้ว ต้องสวัสดีกล้องด้วย <laughs> น้องชายน้องสาวมานะนะฮะ
ขอบคุณคุณแม่สามีครับ
อันนี้พี่ชายมานะ
ครับ
ครับก็คงจะเป็นเช่นที่คุณป้าได้พูดนะครับว่าเรา
แน่
นี่ถึงขนาดต้องแต่งหน้าให้เลยนะ
มาทำบุญเรามาทำบุญร่วมกัน
แน่นะแน่
ไม่ทันไม่ทัน
ก็ขอมีความสุขร่วมกัน
ครับแน่
เดี๋ยว จัดให้
นะอ่ะ ตอนนี้คือทางด้านนายกก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยครับ
ว่าหาห้องน้ำไม่เจอ
งานโภคีของเรานะครับ
ว่าหาห้องน้ำไม่เจอ
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ด้วยเนาะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทางสภ.ธาตุพนมนะครับที่มาดูแลในงานของเรา
แน่ ครับ และก็ตชด235 ครับส่งให้สพ.ธาตุพนมกับตชด235นะพี่น้อง
ให้น้องแต่งหน้าก่อน
ครับ
มาให้กำลังใจบูรณะความ
วันนี้ดูแค่ข้างหลังแล้วกัน
หนาวมากเลยวันนี้
เรียบร้อยให้กับพี่กับน้องบุญกฐินวันนี้เนาะ
วันนี้ถ่ายรูปเบื้องหลังแล้วกันถ่ายคลิปเบื้องหลังถ่ายคลิปเบื้องหลัง
ครับขาดไม่ได้ก็คือชุดปฏิบัติการตำบลนาหนาดนำโดยท่านกำนันยุทธการคำมุกท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง10
ครับ ครับ
หมู่บ้านท่านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทุก
ครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
ท่านนะครับ อยู่ในชุดของชรบหมู่บ้านแรก
วันนี้ประตูแน่นหนามากเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะ กันลม
ขอบคุณทุกแรงใจเนาะวันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุก
ใช่หนาว
สจทุกเขตแล้วก็นายกองค์การบริหารตำบลแต่ละตำบลและ
ดูดิ
ใครมาดูก็มีแต่
ก็ ขอบคุณท่านนายกสุภาพบริโภคนายกของเราและ
เสื้อ หนาๆแล้วก็ผ้าห่ม หนา
คนสำคัญอีกคนหนึ่งที่
พี่นี่ไม่ไหวแล้ว
ได้มาวันนี้คือตบมือให้กับท่านสสอลงกตมานิกาพี่น้อง
เสื้อกันหนาวเสื้ออะไรอยู่กรุงเทพหมดทุกอย่าง
ๆนี่ยังมีผ้าอยู่
ร่วมทำบุญ10,000 บาทครับ
10,000 บาทพร้อมกับนายกหวันก็อีก1 บาทครับและวันนี้ดีเจใจมี ศิลปินนะครับ วัยเด็กนะครับตอนนี้ที่กำลังมาแรง มาเสริมสร้างความม่วนซื่นวันนี้ให้กับเจ้าภาพและก็ให้พี่กับน้องตอนนี้ยอดวิวครับ565 ล้านวิวพี่น้องตบมือดังๆครับกับน้องแมทธิวและน้องพอใจครับผมจาก FJ Channel นะครับ มาแล้วดังๆครับนี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกินแนะนำตัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ชาวเช็คกันครับเชิญกัน
นางเอกมาแล้ว
แนะนำตัว
ไม่หนาวเหรอ ไม่หนาวเหรอ
คนนี้ครับ
หนาวสิคะ
ดังๆให้กับน้องแมทธิวครับ565 ล้านวิวพี่น้อง นี่คือความสามารถและความสุดยอดและก็ฝาก
พร้อมพร้อม
ในบทเพลงนะครับนั่นก็คือเพลง
เปาวันนี้ขาดความอบอุ่นเหรอ
ครับในยูทูบกับพี่น้องนะ
ขาดความอบอุ่นเหรอ
ยอดวิวและน้องพอใจเพลงฮัลโหลเพชร
ไม่ได้เบียดกันนะ
ยอดวิว
<laughs> นึกว่าขาดความอบอุ่นวันนี้อยู่กันเป็นทีมเลย
100 กว่าล้านวิวครับพี่น้องดังๆครับทั้งสองด้วยและ อีก 3บทเพลงตรงนี้
<coughs> น้องฟิล์มครับหันหน้ามาหน่อยครับ
กับน้องแมทธิวและน้องพอใจนะครับ
น้องฟิล์มครับ
เต็มที่วันนี้และก็ YouTube ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยจน
เนี่ยครับ เนี่ยที่ผมไม่อยากถ่ายฟิล์มเพราะอย่างนี้เลยครับแล้วก็บอกให้ผมมาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
พันล้านวิวกันแล้วกันเนาะ ลุงต่อยกับลุงนนท์
เนี่ยครับเขาชอบยิง
ส่งไปตรงนี้ให้กับสองศิลปินเลยกันครับ
ฟิล์ม เนี่ย
พี่น้องที่เคารพครับ
เนี่ย
ขอมีความสุขกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ
<laughs> อีกไม่กี่นาทีละและหน้าเวทีก็จะเริ่มทำการแสดง สร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวนครพนมนะครับ สวัสดีครับ
พี่ออสสวัสดีค่ะโอ้ยวางเกิบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โซเฟีย เป็นไง
พี่ออสหนาวมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยแต่ว่าห่มผ้าพื้นบางใหญ่เลย
อันนี้ เป็นพ็อปพ็อปพ็อป พ็อปพ็อปแล้วชูใจไม่หนาวเลยเหรอ
หนาว
ไม่หนาวก็ดูแต่การแต่งตัวก็รู้แล้วเนี่ย
มันจำเป็นไง จะให้หนูใส่เสื้อแขนยาวขึ้นเลย
ความคิดดีนะ <laughs> เอาไว้ช่องเต้ยแล้วกันเอาไว้ช่องเต้ย
<laughs> หา
เออ เนี่ยทุกคนครับเขาก็ถามว่าพี่ออสกินข้าวยังพี่ออสกินข้าวยังพี่ออสยังเขาบอกว่ายังยังยังเคยเลี้ยงสักทีไหม
ไปกินลองทานกัน
<laughs>
<laughs>
ไม่กินหรอกเดี๋ยวอ้วน
โอ้ย
กินแล้ววันนี้ไปไหว้พระยัง
วันนี้ไม่ได้ไหว้พระค่ะพวกโจเลื่อนไปพรุ่งนี้
ป่าไปไหว้พระธาตุพนมยัง
อ๋อไปแล้ว
ไปตอนไหน
ไปตอนประมาณ10 โมง 11 โมงถึงแล้วก็ไปเลยแล้วค่อยมานอน
อ๋อ ดีดีดี
อ้าว
ชูใจเอาไปเต้ยหน่อยสิเพลงเมื่อกี้อ่ะ แมวเป้าเอ้ยน่ะเร็ว เอาไปเต้ยเอาไปเต้ย อยากงอนใส่
น้องๆทุกคนเก่งกันมากนะเมื่อกี้ซ้อม ซ้อมแล้วก็เหลือเวลาไม่กี่นาทีไม่ถึงชั่วโมงเนาะน้องๆก็รีบแต่งตัวเพื่อจะมา standby ขึ้น โชว์คอนเสิร์ตนะนี่ ทุกคนพร้อมมากเลยนะดู
ขอบคุณค่ะ
มีสองศิลปินรับเชิญนะครับมา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ร้องเพลงชมบนเวทีนะนี่เด็กๆวันนี้คือผู้ใหญ่วันหน้านะ
ยังไงน้องพอใจก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ น้องพอใจกับพี่แมทธิวด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงแมวเป้านะครับผมตอนนี้ยอดวิวก็จะ 60 ล้านวิวแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงอโลเทสของน้องพอใจนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงสาวแหล่บ้านนานะครับ
ไปดูได้ที่ช่อง MT Channel นะคะ
ใช่ครับ MT Channel นะครับขอบคุณครับ
ว้าว60 ล้านวิวนะ
ดังๆกับน้องแม่ทีและน้องพอใจเลย
ในคลิปนี้
ถือว่า สุดยอดครับสองศิลปินจาก
ก่อนนะครับเดี๋ยว
MJ Channel นะครับจากจัง
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่ 18 9โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ 24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 9 ศิลปิน 5 คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาทเหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือ109 บาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือใน1ลิงในราคา290 บาทครับ290 บาทแต่ว่าสันมือต่อมือ109 บาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจาก100จาก 1,348 บาทเหลือเพียง999 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ